ปู่นอนติดเตียงอยู่ในบ้านยังหนีเที่ยวได้ด้วยเลยยายจ๋า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานั่งคุยกันบนรถไฟนะคะพี่น้องขาขอโทษขออภัยเนาะไลฟ์สดไปไม่รอดอินเทอร์เน็ตหมุนจ้าสวัสดีค่ะน้องยาดา สวัสดีป๊าป๊า สวัสดีน้องอาย <laughs> ด้านนู้นนะคะอินเทอร์เน็ตไม่รอดนะคะเนาะวันนี้ก็มาพูดคุยดีกว่าพูดถึงเนาะอัปเดตวันนี้นะคะเป็นวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะลูกสาวนั่งข้างหลังเนาะยกกล้องไม่ได้ตอนนี้มีฝรั่งมาอยู่ด้วย มานั่งด้วยข้างหลังนะคะ ปู่ป่วยนอนอยู่บ้านติดเตียงทำไม ยายจ๋ายังพาลูกๆหลานๆเที่ยวนะคะชีวิตมันต้องเดินหน้าเนาะสิ่งที่เราแก้ไม่ได้เอ่อเราก็ต้องปล่อยวางนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญจริงๆเพราะว่าสองวันแล้วเนาะปู่กลับมาบ้านยายจ๋าก็กังวลกลางคืนนอนไม่หลับเพราะคอยระแวงฟังเสียงแกหายใจฮึกๆๆเนาะเพราะว่าแกก็ยังไอยังคันคอแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาการแกก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ทำไมถึงหนีลูกหลานมาเที่ยวเพราะว่าสามีบอกว่าเรา plan แล้ว เรา plan แล้วนะคะแล้วก็หลานน้อยนานๆที่จะได้มาก็คือปวินของเรานะคะเพราะเขาอยู่กับพ่อเนาะ กับลูกสาวปกติลูกสาวเนี่ยเรื่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ไปกับแม่หรอกนะวันนั้นแม่น้อยใจอืมน้ำตาไหล เขาเลยเปลี่ยนใจไปกับแม่ก็ได้นะนะ <laughs> ก็ดีใจนะคะคิดถึงคิดว่าเราพูดออกไปนึกว่าลูกจะไม่เอาไปคิดนะอืมลูกก็บอกโอเคแคนเซิลกับเพื่อนแล้วไปกับม้าก็ได้นะแค่นี้เราก็ดีใจแล้วเนาะเป็นหัวอกคนเป็นแม่นะคะพี่น้องขา เนาะก็หันมาหาปู่แล้วกันเนาะ พ่อปู่นะคะตื่นเช้าเมื่อเช้าเป็นวันอาทิตย์เนาะปกติวันอาทิตย์ถึงแม้ยายจ๋าทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยยายจ๋าก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้องครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแต่เมื่อเช้านี่คุยไม่ได้เพราะว่า ห่วงทำขนมปังนั่นนี่ให้ปู่แล้วก็ ช่วยจับปู่อาบน้ำนะคะเปลี่ยน ถุงปัสสาวะนี่ยายจ๋ายกให้สามีทำนะ เออเป็นอะไรที่รุนแรงมากตอนนี้ยายจ๋ายังทำใจไม่ได้ <laughs> สามีก็ช่วยกันสองคนนะคะดูแลพ่อเนาะก็ เออเขาเรียกยังไงอ่ะเห็นเขาใส่ใจนะคะก็โอเคเลยอ่ะขอบคุณมากๆที่เขาไม่ได้ยกภาระให้เราตรงเดียวแต่หนึ่งสิ่งนะยายจ๋าจะพูดเสมอว่าเราช่วยกันอืมเราจะไม่ทำทุกอย่างเพียงคนเดียวเพราะหนึ่งอย่าลืมว่า ไม่ว่าฝรั่งหรือไทยถ้าเขาเห็นเราทำได้ทุกอย่างเขาก็จะปล่อยให้เราทำนะคะเพราะนี่แหละคือ คือปัญหาการเริ่มต้นไม่ว่าจะลำบากเนาะหรือสบายหรือความสุขก็ตามเราต้องเริ่มต้นด้วยกันนะคะพ่อแม่ป่วย พ่อแม่ป่วยเนาะเราก็เป็นคนทำงาน เราเป็นแม่บ้านโอเคยอมรับในส่วนที่เราต้องทำมากกว่าเขามันเป็นเรื่องธรรมดารถจอดคนกำลังขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่เขาช่วยได้เราก็ต้องพยายามปล่อยให้เขาได้สัมผัสได้ร่วม ด้วยช่วยกันนะ อ่าเพราะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาและก็มันไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเคยชินว่า เราทำได้แล้วเขาจะทิ้งให้เราทำทั้งหมดนั่นคือหัวใจสำคัญของครอบครัวนะคะไม่รู้สิมุมของยายจ๋าขอเป็นแบบนี้นะคะเหนื่อยเหนื่อยด้วยกันยายจ๋าเป็นคนทำงานเต็มเวลาเนาะสุขทุกข์ เราก็ต้องแบ่งแชร์กันนะคะเนาะก็คือทุกเรื่องราวคุยเปิดเผย วันนี้เราไปเที่ยวอืม สามีก็ได้โทรคุยกับน้องสาวว่าฉันแพลนไว้แล้วนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะอืมตื่นเช้ามาก็บอกแล้วว่าเนี่ยฉันเมียฉันทำอาหารไว้ตรงนี้นะแล้วก็มีซุปอยู่ในตู้เย็นนะเธอมาเธอก็มาจัดการแล้วก็ยาอะไรเขาก็วางไว้ให้นะคะเพื่อที่จะให้เขามาดูแลเขาก็บอกว่าโอเค เพราะเราแพลนไว้แล้วหลานๆอยู่นี่ฉันจะอยู่เฝ้าพ่อไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวยายจ๋าไปเมืองไทยเด็กๆก็จะไม่ได้เที่ยว นะเพราะนี่มันก็เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยเนาะเป็นช่วงหน้าร้อนมันเป็นความสุขของลูกๆหลานๆนะคะที่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวก็แค่เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าสามี สามียายจ๋าทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม เขาจะทำงานจนถึงอาทิตย์แรกของสิงหานะคะหลังจากนั้นเขาก็อยู่บ้านกับลูกชายเนาะอาทิตย์แรกของสิงหายายจ๋ายังกังวลอยู่เลยลูกสาวทำงานอืมน้องไอซ์ก็เริ่มเก่งขึ้นละดูแล ดูแลยาดาด้วยตัวเองนะคะยายจ๋าอยู่เมืองไทยนี่ต้องใช้ Messenger โทรดูหลานนะอืมสำหรับน้องไอซ์คนเดียวเราจะไม่ค่อยห่วงนะคะแต่ว่าทีเนี้ยเรามีน้องยาดาอีกคนไงอืมเพราะว่าเจ้านี้ก็ตัวแย่เลยนะคะเขาก็จะทะเลาะกันดี <laughs> ตามภาษาเด็กๆเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะสิ่งไหนที่เราแก้ไม่ได้ อ่าก็ต้องปล่อยวางและทำใจเอาจริง ถามว่าห่วงไหมห่วงนะคะกังวลเลยแหละนอนก็ อ่าลำบากเลยแหละสำหรับยายจ๋านะคะรู้สึกว่ามันความระแวงเนาะเที่ยวเปิดประตูดูแต่ว่าเมื่อคืนนี้ปู่แกบอกว่าแกรู้สึกไม่ดีแกก็เปิดประตู นอนเลยนะยายจ๋าก็แย้มประตูห้องนอนตัวเองเพื่อที่จะฟังเสียงทีนี้การเปิดประตูอืมมันทำให้ยายจ๋านอนไม่สนิท <laughs> เอาจริงนะจามฮิตนิดเดียวเนี่ยยายจ๋าก็รู้สึกแล้วอะ <laughs> นะคะเนาะ ก็หวังว่านะคะก็หวังว่าให้อืมแกหายแล้วก็ให้แกสุขภาพดีขึ้นเนาะเราก็หวังนะคะเพราะว่าหัวอกคนเป็นลูก วันจันทร์นี่น้องสาวก็พาส่งโรงพยาบาลนะคะก็คือไปตรวจสุขภาพไปเช็คแล้วก็รอฟังตามผลไป อ่ะมีคำหนึ่งจากน้องสาวของปู่บอกว่า มาเยี่ยมกันนะ พูดซะหมดน้ำใจเลยอะหมดกำลังใจเลยพี่น้องขา หมอเนี่ยเขาไม่ทำอะไรแล้วอืมเหมือนกับพยุงแค่ อ่าให้แกอยู่ไปเองอ่ะอืมแกคงไม่ไหวแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยยายจ๋านี่ใจหายใจคว่ำแล้วยายจ๋าก็ว่านะยายจ๋าก็ว่าอาเนาะอาเนาะน้องน้องของพ่อคนเล็กของปู่คนเล็กนะคะเธอคิดไปไกลเปล่าอาเลยว่าอย่างนี้นะคะเขาก็แค่นั้นเองเดี๋ยวก็ดีขึ้นหรอกฉันก็หวังว่านะลูกๆหลานๆเป็นหัวใจร่มโพล่มไทรของบ้านเราก็พูดอย่างนี้ย่าทุกคนก็หวังให้แกดีทั้งนั้นแหละแต่ก็ดูอาการสิเป็นไปได้เหรอหมอไม่ทำอะไรเลยเป็นไปได้เหรอหมอไม่เห็น อ่าหาสิ่งที่ผิดปกติในร่างกายไม่เจอแล้วสภาพแกก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคนฝรั่งเขาจะมีอะไรเขาก็จะพูดตรงๆแต่ดูแล้วเขาเป็นคนเครียดมากเลย <laughs> เนาะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องขา เนาะชีวิตมันต้องสู้เนาะ อ่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยงานก็เหนื่อยนะคะการดูแลยายจ๋ามองถึงแม้จะเหนื่อยแต่ว่านั่นคือความเต็มใจ ของเราที่เรามีโอกาสได้ดูแล และเป็นความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นนะ เริ่มแรกที่เราเอ่ยกับท่านไว้มันเป็นคำสัญญาในหัวใจของยายจ๋ายายจ๋าเป็นคนหนึ่งนะคะถ้าได้พูดอะไรแล้วเนี่ย ถ้าทำไม่ได้ยายจ๋าจะไม่พูดเป็นนิสัยถ้าพูดแล้วนะคะยายจ๋าจะทำตามคำพูดของตัวเอง เนาะในแบบของเราไม่ได้เลิศเลอหรือว่าพิเศษอะไรมากมายนะคะจะให้มา แบบโอ้ชนิดที่ว่า นั่นก็ไม่ใช่นิสัยของยายจ๋านะคะก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะธรรมชาติในวิดีโอแบบนั้นแหละ <laughs> สไตล์ของยายจ๋านะคะปู่แกเป็นคนที่น่ารักอืมเป็นคนที่ มีพลังบวกเนาะมีความสุขง่ายๆแกเป็นคนไม่คิดมากแต่ว่าพอช่วงระยะสองสามเดือนมานี่ตั้งแต่แกเริ่มล้มครั้งแรกมาครั้งที่สองเข้าโรงพยาบาลนะคะครั้งนี้ครั้งที่ยาวที่สุดก็คือครั้งที่สามเนาะแกก็เริ่มฝ่อลงห่อเหี่ยวลงมากๆเพราะว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันพากันจากโลกนี้ไปใกล้เคียงกันทั้งนั้นเลยนะคะอืมความรู้สึกของแกก็แค่นับวันแกพูดเลยว่า รอบนี้ฉันคงไม่รอดนะยายจ๋าก็บอกว่าแล้วปู่กินข้าวเยอะๆหันใจอยู่ไม่ตาย <laughs> เนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยเธอมาบ้านเธอได้กินสเปคอืมกิน สเปคภาษาที่นี่นะคะหมูสามชั้นเค็มๆจิ้มขนมปังน้ำเนยเยิ้ม กินเยอะๆอ่าแล้วทีเนี้ยคนแก่เป็นคนที่ ถ้าไม่หิวก็คือไม่กินไม่ฝืนเอ้ยยายจ๋าเนี่ยนะถ้าป่วยหรืออะไรนะบอกเลยว่าข้าวเปล่าก็กินไม่อร่อยก็กินเพราะอะไรรู้ไหมอยากมีแหงไม่อยากตาย <laughs> ยายจ๋าบอกสามีเหมือนกันนะว่า ฉันนะพอรู้จักรู้สึกว่าฉันป่วยเนี่ยฉันจะรีบ กิน อืมข้าวสามคำสี่คำก็กลืนลงไปถึงแม้จะกินไม่ได้ก็กิน เพื่อที่จะ เอ่อให้สุขภาพแข็งแรงเพื่อให้มันสู้กับยา ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยเอายาให้กินแกก็ดื่มชาเนาะยายจ๋าก็ทำชาน้ำตาลสามก้อน แล้วก็ขนมปัง อืมจิ้มนั้นนิดนึงก็กินไปอยู่แผ่นเดียวไม่หมดด้วยซ้ำไม่กี่คำแต่โอเคอย่างน้อยแกก็กินนะคะก็เลยบอกว่า พยายามให้มากเราก็พูดตามภาษาเราอ่ะเออนะคนไทย <laughs> แต่ฝรั่งพวกนี้เขาจะไม่ฝืนกันเลยแล้วแต่ถ้าป้าไม่กินเธอก็ไม่ต้องไปพูดมากคำนี้เราก็เลยมาย้อนนึกสงสัย อ่ากลัวพ่อรำคาญนะความห่วงใยของเราในสไตล์เราอาจจะทำให้เขารำคาญนะคะแต่ว่าความรู้สึกของเราถ้าไม่ได้พูดแล้วมันรู้สึกว่าอืมเพราะอย่างน้อยแกก็หงุดหงิดหรือเถียงออกมาหัวเราะออกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้แกเครียดไง นั่นคือเอ่อสิ่งที่ยายจ๋าทำนะไม่รู้ผิดหรือถูกเนาะแนะนำมาด้วยนะคะถ้าใครดูแลคนแก่คนป่วย ที่อยู่ที่นี่เนาะพ่อปู่ฝรั่งหรือว่าสามีฝรั่งแก่ๆเนี่ยในสไตล์แบบยายจ๋าดูแลเนี่ยมันมันผิดไหมนะคะหรือว่าต้องแก้ปรับปรุงตรงไหนนะ <laughs> ก็แนะนำด้วยเนาะอืม เพราะฝรั่งเขาง่ายๆเลยถึงเวลาไปดูทีไอ้เรานี่คอยระแวงคอยห่วงใยนะแต่มันกลายเป็นความจู้จี้แต่ปู่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่ว่าสามีเอ่ย <laughs> เขาอาจจะบอกบุกลูกก็ได้ใช่ไหม เออเนาะ <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะอาการของคุณปู่แล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็เดี๋ยวมาตามชมวิดีโออ่าที่สวนสัตว์กันนะคะความสุขเล็กๆในวัน หยุดที่ครอบครัวของยายจ๋ามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเมื่อวานนี้บอกตรงเลยว่ากินข้าวพร้อมลูกพร้อมหลานขาดปู่คนเดียวที่ลงมานั่งกินด้วยไม่ได้นะคะมันก็เป็นอะไรที่ขาดเพราะชีวิตเราอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้วเนาะยายจ๋าย้ายมาร่วมอยู่กับปู่นี่ก็ห้าหกปีจะเข้าเจ็ดปีแล้วนะคะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ ก็จะมีภาพที่เฮฮารอยยิ้มที่พี่น้องเห็นว่านั่งกินข้าวด้วยกันนะคะอืมแล้วเวลาการทำวิดีโอ ยายจ๋าเนี่ยแกก็จะเดินมาเข้ารู้สนุกเฮฮาด้วยเสมอนะคะตอนนี้ก็จะหงอยเหงานิดนึง อารมณ์แกยังไม่ได้นะคะยังทำวิดีโอของแกไม่ได้เนาะ ก็มาดูกันค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เนาะที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำแนะนำทุกๆเจ้าของเรื่องราวนะคะสู้ๆกันต่อไปนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ท้องฟ้าข้างทางนั่งรถไฟสวยงามมากพี่น้องคะ เด็กๆสนั่นหวั่นไหวตอนนี้รถไอ้ ล็อกที่จะนั่งกับครอบครัวเต็มแล้วนะคะ โอ้ยอันนี้คือท้องทุ่งนา ป่าข้าวโพด สดใส สวนฟาร์มในต่างแดนนะคะ ชีวิตสวนฟาร์ม อืม บ้านกลางสวน โอ้ยเลี้ยงวัว